กี่ร้อยกี่ล้านครั้ง ก็ยังกล้าพูดได้ว่าตำบลบาโหยมีดี เที่ยวยังไงก็ไม่เบื่อ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอสะบ้าย้อยในครั้งนี้นะคะ เราอยากจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับตำบลบาโหยกันค่ะ เดิมตำบลบาโหยเคยเป็นถิ่นทุรกันดาร การเดินทางต้องพึ่งพาอาศัยเรือจากต้นน้ำคลองเทพาเป็นหลัก ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่อพยพมาจากเมืองไซบุรี ที่มีเพียงเทือกเขาสันการาคีรีเป็นพรมแดนขวางกั้น รวมไปถึงการหอบลูกจูงหลานมาจากเมืองปัตตานี เพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าค่ะ จึงต้องอาศัยแรงกายแรงใจ ใช้บ่าในการแบกหามสิ่งของต่างๆ รวมไปถึงผลหมากรากไม้ เดินทางไปขายในชุมชนที่ห่างไกล และบอกต่อๆกันว่าหนัก จนบ่าห้อย ก่อนที่จะเพี้ยนมาเป็นบาโหย จนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ตำบลบาโหยอาจจะมีพืชทางเกษตรจะมีทุเรียนเป็นทุเรียนต้นน้ำอาจจะมีทั้งทุเรียนบ้านและก็ทุเรียนพันธุ์ซึ่งมีรสชาติที่อร่อยรับประทานแล้วก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นผู้ที่จะได้เข้ามารับประทานตรงนี้จะติดใจและก็จะถามหาตลอดนะครับตรงนี้เป็นจุดเด่นของตำบลบาโหยครับผม ที่สำคัญก็คือมีสวนผลไม้นะครับชิมชอบชมนะครับได้ที่ใต้ต้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเชิงเกษตรนะครับ ผลไม้หลากหลายในของบาโหยนะครับ
กล้าพูดได้ว่าตำบลบาโหยไม่ได้เป็นดินแดนที่ทุรกันดารห่างไกลความเจริญอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เช่นเดียวกับความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร และความงดงามของธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เปรียบประดุจอัญมณีสีเขียวแห่งเทือกเขาสันกาลาคีรีนั่นเองค่ะ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และเชิงเกษตรตำบลบาโหย พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยว ได้มาเที่ยวชมสวนผลไม้ตามฤดูกาลลิ้มรสความอร่อยของทุเรียนต้นน้ำแห่งขุนเขา ความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และผู้ที่โหยหากลิ่นไอธรรมชาติ ที่ต้องการมาสัมผัสกับความงดงามของหมู่แมกไม้ สายน้ำและลำธารที่เราได้ร่วมกันรักษาไว้เพื่อเป็นมรดกของแผ่นดิน จากบ่าห้อย สู่บาโหย ดินแดนอัญมณีสีเขียวแห่งเทือกเขาสันกาลาคีรี ครั้งหนึ่งในชีวิต โหยหา บาโหย